โคนา แบบนี้
ฟัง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 
น้องก็เอาสำลีปั่นอย่างดี ปั่นจนแห้งก็ยังคันอยู่ดี จะหลับจะนอนมันจี๊ดจ๊าดเหลือที่
มันร้องเพลงอะไรแต่นี้ อยากบอกว่าการหนูมาก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
คันหูทุกทีขนลุกขนชัน โอ๊ย คันหูอ่ะ
ที่หามาแล้วทุกคน ฟังฟังฟัง
คันหูทีไรขนลุกทุกที อาบน้ำสระหัวน้ำคงเข้า
กูอยากมาร้อง โอ้โห
ยังไง ยังไงงานเดี๋ยวแป๊บ
นับถือจริงๆโทษทีที่กูพูดไม่ได้นะโอ้โห
โอ้เอา กันหนู
คันหูทุกทีขนลุกขนชัน
แพนด้า
โอ๊ย
ชื่อแพน
คันหูอ่ะ
อ๋อไอ้คันหนูอ่ะ
โอ
โอ้โห้
ยอยากกับเพลง
โอ้
background
เป็นคลิปที่หามาก
หามาก
เดี๋ยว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 
คันหูทุกทีขนลุกขนชัน
โอ้ยอย่างกับ background ฟังฟัง background
โอ๊ย คันหูอ่ะ
อย่างมัน
เออโอ้ยโอ้ยโอ้ย
คลิปนี้นี่ก็ไม่มีนะเป็น
สำหรับวันนี้ก็ ขอลาไปก่อนนะครับ
bye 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 bye
สำหรับวันนี้ก็ขอลาก่อนนะครับทุกคนบาย